อยู่ในช่วงที่สองของ Vision Talk นะคะ พี่บุ๋มคะเรามาเจาะลึกในรายละเอียดของการแสดงบนเวทีบ้าง
ค่ะ
ว่าปีนี้การแสดงทั้งหมดเนี่ยออกจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างบนเวที
คือมันจะมีการผสมผสานหลายหลายศาสตร์
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ก็มีทั้ง street show นะคะ musical show ต่างๆ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ก็จะมีผสมผสานทั้งแสงสีเสียง
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
vision ด้วยออกมาด้วยค่ะ
เอ่อ ขยายความนิดนึงว่า street show คือ
street show ก็คือการแสดงที่คล้ายๆกับสมมติเวลาเราเดิน เราเคยไปต่างประเทศใช่ไหมฮะแล้วเราเห็นพวกเปิดหมวกอะไรต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์ของการแสดงเช่นพวกอาจจะเป็นละครใบ้ละครหน้าขาวหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยครูหนืดนะคะที่ที่เป็นผู้กำกับการแสดงเนี่ยหรือว่าหรือว่า
ค่ะ
คุณนินินิพิษนะคะนิมิตกุลเนี่ยก็เป็นผู้กำกับการแสดงเวที
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้องพลก็ต้องไปเรียนด้วย
อืม
จริงๆเนี่ยจะมีจะมีแดนเซอร์จะมีคนมาร่วมแสดงบนเวทีมากมาย
ค่ะ
แล้วก็สมมติว่า คอนเซปต์หมายความว่าตามสคริปต์เนี่ย คุณเล็กเนี่ยเขาจัดรายการดำเนินไปยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะมีการแสดงเหล่านี้ประกอบ คือเหมือนพอเราได้ยินว่าเนี่ยสมมติสมมติยกตัวอย่างว่า
อืม
นักร้องคนนี้นะคะไปทำหนึ่งสองสามสี่มาแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้
ค่ะ
คือเราจะได้ยินแต่เสียง แต่คราวนี้มันจะมีทั้งการแสดงประกอบขยายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อในนี้บอกว่ามี
ประมาณนั้น โดยจะมีศาสตร์ใช่ฮะจะมีต่างๆ
มายากล ละครใบ้
อืม
หุ่นสาย
ฮะ
ผสมผสานกันกับฉากที่อลังการ
ผสมผสานหมดเลย ใช่ฮะ ใช่
แสงด้วย สีด้วย
ใช่
แล้วก็เสียง
ใช่ฮะ
สีสันที่หลากหลายเลย
ใช่ฮะ
และอีกอันนึงอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า musical show
ฮะ
musical
ก็ musical เราคงได้เห็นพวกตามละครเวทีกันอยู่แล้วว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นคล้ายๆลักษณะแบบนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
มันอาจสมมติว่า เวลาก่อนที่จะเข้าเพลงแทนที่น้องพลจะขึ้นมาร้องเพลงเลยน้องพลก็อาจจะมีลีลาก่อนที่จะ
ค่ะ อืม น้องพลก็จะเป็นตัว
เข้าเพลง
ละครหนึ่งตัวละคร
จะเป็นหนึ่งจะเป็นหนึ่งในตัวละครแล้วร้องด้วยแสดงไปด้วย
ในนั้นแล้วก็ เรียงร้อยกับการแสดงบวกการร้องเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่
และในส่วนของดนตรีบ้างล่ะคะ
ค่ะ
คุณสรายุทธสุปัญโย
ฮะ
แค่ฟังชื่อก็ขนลุกแล้ว
หนาว
หนาวแล้ว
เป็นระดับประเทศ
ค่ะ
อาออสเนี่ยตั้งใจทำเพลงให้จริงจังมากแล้วก็เพราะว่าอาออสเนี่ยอยู่ในช่วงนั้นในยุค
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบ ในยุค หกสิบ เจ็ดสิบฉะนั้นเขาจะเข้าใจดนตรีเมโลดี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างดีนะคะใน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 เพลง หกสิบ เจ็ดสิบ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการทำละครการทำเพลงเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ใช่แค่เราไปเปิดฟังนะเพราะอาออสบอกเลยว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ไปเปิดซีดีฟังเอาก็ได้แต่อาออสไม่ทำ
ค่ะ อืม
ดนตรีของออสยิ่งใหญ่แล้วก็แน่น
อืม
นะคะแล้วก็เครื่องดนตรีนี้โอ้โหเอียดทีเดียว
อาออสคือมาเป็น
เป็นเป็น music director
Music Music Director ด้วยนะคะ
ใช่คุมดนตรีทั้งหมด
เดี๋ยวนะคะพูดถึงอาออสบ้างว่า
ของโชว์ ฮะ
คุณสรายุทธสุปันโนเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงรุ่นรุ่นใหญ่เลย
โอ้โหรุ่น
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งวง
วง Infinity Infinity
Infinity อ๋อค่ะ
ใช่ซึ่งเป็นเป็นวง แจ๊สฟิวชั่นแจ๊สวงแรกของเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็โอ้โห
โอ้และ ค่ะ
ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานอะไรมากมายแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินมหาศาลซึ่งซึ่งศิลปินในเมืองไทยเนี่ยจะบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม ค่ะ
นะเป็นรุ่นใหญ่อย่างนั้นแล้วก็มาให้เกียรติมาทำเพลงให้เราทั้งหมดเลย
อืม มาเป็นผู้กำกับการแสดงเพลงบนเวทีทั้งหมด
ใช่ฮะ ดนตรีทั้งหมดใช่
แสดงว่าคอนเสิร์ตนี้จะออกมาแบบมีชีวิตชีวาสุดๆจริงจัง
โอ้โห จัดเต็มค่ะจริงจัง
จัดเต็ม
จัดเต็มจริงจังมากฮะ
จัดเต็มจริงจังด้วยนะคะ
ฮะ
รวมถึงคนนี้เลยคุณกรณ์ทัพพลังศรีเมื่อสักครู่นี้ได้บอกไปแล้วว่ามีคุณกรณ์ทัพพลังศรีด้วยนะคะเป็นอดีตนารองนายกรัฐมนตรีก็ให้เกียรติด้วย
ฮะ ใช่ฮะ ฮะ ใช่
อย่างคุณกรณ์นี่มาร้องเพลงอะไรคะ
คือจริงๆอากรเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆถ้าใครรู้จักประวัติอากรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีวงเล่นอยู่ที่แมสซาชูเซตส์สมัยที่อากรเล่นดนตรี
ค่ะ
ท่านก็ เป็นเป็นเป็นหนึ่งในแฟนของของคุณพ่ออยู่แล้วนะคะก็สนิทกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมาเล่นเพลงประมาณสี่ประมาณ สี่ถึงห้า เพลงนะคะ
อืม
เล่นกีตาร์เบสไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ
ก็จะได้เห็นอีกอีกอีกมาดหนึ่งอีกลุคหนึ่งที่ที่ที่ไม่ไม่ได้วางจากอะไรนักการเมืองก็ขึ้นมาเป็นนักร้องฮะ
อืม ค่ะ อืมเอางี้ถามน้องพลบ้างดีกว่า น้องพลคิดว่ายังไงคะในเรื่องของเพลงสมัยใหม่กับเพลงสมัยเก่าที่วันนี้เราได้รับหน้าที่จะต้องไปถ่ายทอดเพลงสมัยยุคหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเพื่อจะให้คนรุ่นใหม่รวมถึงคนรุ่นเก่าเองฟัง น้องพลรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วม คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ การได้ฝึกหัดเพลง หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเพราะเราก็ไม่เคยร้องเพลงสไตล์นี้มาก่อนอะไรเงี้ย
แล้วมันยากมากเนาะ
ก็
อืม
เราอาจจะไม่สามารถร้องได้แบบเหมือนสไตล์สมัยก่อนแหละแต่เราก็สามารถเอามา
ค่ะ
adapt ให้เป็นสไตล์ของเราได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นขึ้นไปบนเวทีไม่ต้องกลัวเลยว่าฟังปุ๊บจะเอ๊ะไม่คุ้นหู
ครับ
มันสามารถคือทุกศิลปินก็ปรับเปลี่ยนไปในแนวทางของแต่ละท่าน
ก็ประมาณก็คือคือปรับแต่ว่ายังยังคงคอนเซปต์เอาไว้ใช่ใช่
ยังคงเสน่ห์มนต์เสน่ห์เดิมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เอาละค่ะมาในส่วนของการจัดงานบ้างจัดรอบเดียวเลย
ใช่ฮะ
ทำไมจัดรอบเดียว
เพราะว่าท่านท่านเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะไหวสองรอบ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือจริงๆอยากจะให้มันเป็นความพิเศษด้วยเพราะว่า
อืม
มันมีค่ากว่าเนอะจัดรอบเดียวครั้งเดียว
รอบเดียวไปเลยให้รู้เรื่องไปเลย
อ่าแล้วคืออยากมาก็คือต้องแฟนตัวจริงเท่านั้นที่จะต้องมา
ค่ะ อืม
แล้วจะบอกว่าเพลงหกสิบเนี่ย จริงๆคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยมันมันเก่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่า
ค่ะ
เพลงที่เราฟังอยู่ปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเอามาคือส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาจากเพลงหกสิบนั้นเลยเช่นสมมติพอพูดถึง
อืมค่ะ
Can't Take My Eye Off You คุณทิชารู้จักไหม
อ๋อรู้จักค่ะ <laughs> รู้จักค่ะ
อ่า I Will Survive รู้จักไหม
เต้นเลยเต้นเลยค่ะอืม
Stupid Cupid รู้จักไหมฮะ นั่นแหละฮะเหล่านี้คือเพลงหกสิบหมดเลยซึ่งคนก็ไม่รู้คนก็จะนึกว่า พอหกสิบ เจ็ดสิบโอ๊ยเก่าแก่ไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพลงหลายๆเพลงที่เอามา
ค่ะ
cover ใหม่เนี่ยจริงๆล้วนแล้วแต่เป็นเพลง ที่ชื่อดังในอดีตทั้งนั้นเลย
อืม
ฉันถึงบอกว่าคุณค่าของมันเนี่ยมันมันไม่มีวันตายจริงมันอมตะมาก
ค่ะ
นะคะประมาณนี้ฉะนั้นจะได้จะได้อิ่มเอิบกับเพลงต่างๆเหล่านี้มากมาย
อืม แล้วนอกจากการจัดคอนเสิร์ตรอบเดียวเท่านั้น
ฮะ
สถานที่จัดคอนเสิร์ต
ที่ไหนฮะ
เอ่อหอประชุมหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผม
วันที่
วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมฮะ
สิบ มีนานะคะ
ครับ
สิบ มีนาใกล้แล้วด้วยตอนนี้เปิดจองเอ่อเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถจองบัตรได้ที่จำหน่ายบัตรได้ที่ไหนคะ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ครับ
อ่า
หรือว่าสามารถโทรไปที่เคาน์เตอร์ได้เลย
ไปที่เคาน์เตอร์ได้
หรือเดินไปที่เคาน์เตอร์เลย
ได้ฮะ
แล้วบอกเลยชื่อคอนเสิร์ต
เพลินเพลงกับเล็กวงสว่างครั้งที่สองครับผม
ราคาบัตรบ้าง
มีรู้
ก็
ราคาบัตรเท่า
เรื่องหมด
มีสองพันห้าร้อย
ไหร่บ้างคะ
สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย พันหนึ่ง แล้วก็ หกร้อย บาทครับผม
มีตั๋วฟรีไหมคะ ตั๋วฟรี <laughs> ไม่มีเหรอ
<laughs> ต้องถามคุณบุ๋มครับ
ทั้งรายได้ทั้งหมดเข้าการกุศล
อ๋อ รายได้ทั้งหมด
ทั้งหมดเข้าการกุศล
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายด้วย
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยฮะใช่
เข้าการกุศลนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ได้โพยมาว่าเข้าหลายมูลนิธิเลยนะคะ
ใช่ฮะ
มูลนิธิแรกเลยนะคะ ก็ก็มอบเอ่อเงินทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเข้าให้กับมูลนิธิมายาโคตามีนะคะ
ไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็ในพระอาจารย์มิซุโอะคาเวสโกนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้การศึกษารวมถึงการอบรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนในชนบทด้วยนะคะ แล้วก็อีกมูลมูลนิธินึงก็คือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากของสภากาชาดไทยนะคะ ร่วมสมทบทุนในโครงการการจัดซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ด้วย โอ้โห สอง มูลนิธิใหญ่ๆ
สามมูลนิธิฮะ
สามมูลนิธินะคะก็มี
ใช่ฮะ มีอันนี้
โคตามีอ่าเพื่อนพึ่งพายามยาก
อ่า
แล้วก็สภากาชาดอ่าซื้อรถ
แล้วก็ซื้อรถ แล้วก็ไปซื้อรถต่างหากนะฮะ
บริจาคโลหิตเคลื่อนที่ด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ทำเพื่อที่จะ
ร่วมรำลึกถึงนะฮะใช่คือจริงๆมองมองว่าอย่างนี้ฮะที่ที่อยากให้มันเป็นการกุศลเพราะว่า
ร่วม คุณพ่อด้วย ค่ะ
อยากจะให้สืบสืบสานความเพลงนะฮะความเป็น
ค่ะ
หกสิบ เจ็ดสิบ ยังคงอยู่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังมีรักดนตรีเนี่ยเขาก็อยากจะมีงานแบบนี้
ค่ะ อื ม
ทีนี้มันก็เหมือนกับว่า เหมือนกับได้ดูคอนเสิร์ตฟรีพูดง่ายๆทำบุญสมมติว่าทำซื้อบัตรไป
อืม
สองพันห้าร้อย บาทใช่ไหมฮะก็ได้
ค่ะ
ได้ดูคอนเสิร์ตฟรี
ค่ะ
แล้วก็ยังได้หนังสือ หนังสือเพลงนะฮะ ไอ เอส Song Hit ฉบับ
ค่ะ
Limited Edition ทุกที่นั่งด้วย
ค่ะ อื
นะฉะนั้นเนี่ยอย่าบอกว่าจะบอกว่ามันอิ่มบุญด้วยนะฮะแล้วก็ก็เชื่อว่าอันนี้ส่งทั้งหมดเนี่ยก็จะไปให้คุณพ่อ
ม ค่ะ คือนอกจากที่จะซื้อบัตรไปดู
ด้วย
ยังเอาตั๋วบัตรไปแลกกับซีดีเพลง
ได้หนังสือเพลงฮะ
หนังสือเพลงได้ด้วย
ไอเอส Song Hit ใช่
รวมถึงได้ทำบุญด้วยในขณะเดียวกัน
ได้ทำบุญด้วยใช่ฮะ
เอานี้ย้อนมาถามนิดนึงค่ะ ว่าอยากจะทราบเหลือเกินว่าคนที่จะไปดูคอนเสิร์ตในครั้งเนี้ย จะได้สัมผัสกับบรรยากาศอะไรบ้างที่เดินเข้าไปปุ๊บ ใช่เลยมันใช่อ่ะ
ผมว่าแค่ไปเจอผู้ชมเหมือนกันก็ใช่แล้วแหละ น่าจะรุ่นเดียวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วคงแต่งตัวกันมาเปรี้ยวปริ๊ดวันนั้นนะฮะ
อืม
ก็คงจะย้อนยุคกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
คือกลิ่นอายบรรยากาศก็คงจะเสียงเพลงก็จะต้องมี เพราะว่าเราเปิดประตูตั้งแต่เที่ยงนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมีการประกวดร้องเพลงมีมีคนมาเล่นดนตรีหน้างาน
ค่ะ
เป็นเพลงหกสิบทั้งหมดเลย
ค่ะ
คือเข้า
ค่ะ
คือเดินเข้าไปปั๊บจะได้ยินเสียงเพลงหกสิบเนี่ย
ค่ะ
สัมผัสสะท้อนไปถึงหูเลย แล้วก็จะมีบรรยากาศอะไรต่างๆในงาน
อืม
ก็จะได้พบปะกับจะมีแกลเลอรี่ด้วย จริงๆจะมีแกลเลอรี่โชว์ของที่ระลึกนะคะของที่คุณพ่อใช้จัดรายการอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีประวัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี display อะไรต่างๆ เพื่อให้ไปถ่ายรูปกันได้ หน้างานก็จะมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่บุ๋มเล่าเรื่องเมื่อครั้งที่แล้วนิดนึงค่ะ
ฮะ
ว่าความสนุกสนานที่เห็นได้ชัดเลย
อ่าฮะ
เมื่อสักครู่นี้ไปบอกว่ามีคนขึ้นไปเต้นบนเวทีด้วย
ใช่ใช่
เต้นยังไงคะสมมติว่ามีศิลปินร้องอยู่ข้างบนเวที
ฮะ อ่า ก็เรียกเลยฮะเชิญเลย
เชิญเลยเรียกเลย
แล้วก็
อืม
ขอบข้างทางเวทีก็จะลุกกันไปเต้น ครั้งนี้เนี่ยจะเต้นได้สะดวกมากขึ้น <laughs> กว่าเดิมเยอะมาก
เพราะว่าเพราะ
เพราะว่า ทางเดินใหญ่
อ๋อค่ะ
นะฮะใครที่อยากจะไปเต้นเนี่ยเตรียมตัวไปจับจองตรงตรงขอบขอบทางเดินให้ดี เพลงขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเต้นได้เลยนะฮะเต้นได้เลยฮะ
อ๋อค่ะ ใช่ไหม คือทุกคนก็ไปเพราะว่าเพลงส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงที่
สนุกสนุกทั้งนั้นเลยใช่ทั้งซึ้งทั้งสนุกก็มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้นนะฮะ
สนุกสนานทั้งนั้น ค่ะ รวมถึงแต่งตัวกันจัดเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเต้นไปไม่ผิด
จัดเต็มอยู่แล้ว ไม่ผิด
<laughs> และเต้นเต้นแบบไม่อายใครด้วยนะเพราะว่า
เต็มที่เลย ไม่ต้องอายฮะเพราะไม่มีโอ้โหรุ่นนั้นไม่อายแล้วแหละ
เพราะว่าในนั้นนี่พร้อมเพรียงกันมากใช่ไหมคะพร้อมมากในเรื่องของการเต้นเลยทีเดียว
พร้อมมากฮะ ใช่ใช่ฮะ
แล้วในเรื่องอ่ะพูดฝากไว้นิดนึงค่ะในเรื่องของการคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
ฮะก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้จัดหลาย ๆ ครั้งนะฮะก็คือว่าปีหนึ่งจัดแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ที่จัดมาเนี่ยเพราะว่าตามคำเรียกร้องนะคะแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ความพิเศษของมันอีกอีกนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
tribute ให้กับ The Bee Gees แล้วก็ The Beatles ด้วยนะซึ่งซึ่งเป็นวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่มากของโลกนะฮะทั้งฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งอังกฤษ
อื ม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นแฟนทั้งเพลงหกสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ แล้วก็ The Bee Gees หรือว่า
ค่ะ
The Beatles ต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้มาที่งานครั้งนี้นะคะนอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วก็ยังได้ได้ทำกุศลครั้งยิ่งใหญ่ร่วมกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ยังได้ของเป็นที่ระลึกก็คือหนังสือ
อืม อืม
ไอ เอส Song Hit ฉบับ Limited Edition
ค่ะ
ซึ่งหาไม่มีหาซื้อก็ไม่ได้เพราะไม่ให้นะคะแต่เฉพาะคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะทำมาให้ท่านเองนะคะก็
อืม เป็น limited เลย
ใช่ฮะก็อยากให้คนที่แบบยังรักในดนตรี
อืม
หกสิบ เจ็ดสิบ หรือว่าอยากจะให้ลูกหลานได้ได้มาสัมผัส
ค่ะ
หรือได้เห็นมนต์เสน่ห์ของว่าเพลง หกสิบ เจ็ดสิบ นี่มันเพราะขนาดไหน
อืม
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็อยากจะให้มาที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
นั้นถามหน่อยว่าสำหรับหลายๆคนเอ๊ะเพลงเชยจังเลยเก่าจังเลยจะรู้จักไหมจะทำตัวถูกไหมอะไรอย่างงี้
ฮะ ฮะ ไม่ไม่ต้องทำค่ะถึงเวลา
ถึงเวลามันจะไปเอง
<laughs> ถึงเวลามันจะไปเองนะคะ
อืม
ประมาณนี้
แล้วน้องพลล่ะคะมีอะไรมีอะไรพูดถึงในเรื่องของคอนเสิร์ตบ้าง
ก็ ผมว่าต้องมันแน่ๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าแม้กระทั่งผมไปเมื่องานครั้งดาวตอนช่วงปีใหม่เขาเปิดเพลงอะไรนะ
ค่ะ
I love you baby อะไรเงี้ย
อ่า Can't Take
Can't take my eye
Can't take my eyes off
My
off you
you อะไรเงี้ยครับ
Eye ค่ะ
ทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่แก่ๆเต้นกันกระจาย
เออ
เห็นไหมฮะ
บน dance floor ครับผมผมก็เชื่อว่า
งานครั้งนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีเหมือนกันใช่
น้องพลมีเพลงเร็วบ้างไหม
ครับผม
มีมีเพลงช้ามีเพลงเร็วไอ้
เพลงช้า
song hit เนาะ
เพลงช้า
เป็นเพลงรวมนะเป็นธีม
เป็น theme song
เป็นธีมซอง
สอง
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะได้เรียกได้ว่ารับรู้ถึงทุก
ครับผม
ใช่ฮะ
รสชาติทุกบรรยากาศในงานเลย
ใช่ใช่ เพราะว่าเพลงในหกสิบเนี่ยมันมีหลายแบบมาก มีเป็น rock and roll มีเป็น
ค่ะ
pop
ค่ะ
มีเป็นเพลงช้า มีอะไรอย่างเงี้ยคือไปถึงมันจะเต็มอิ่มทุกทุกบรรยากาศ
ค่ะ
นะแบบเพลงจะซึ้งก็ได้จะสนุกก็ได้จะบันเทิงก็ได้อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะเอางี้น้องพลผลงานที่ผ่านมา
ผลงานที่ผ่านมา
ผลงานที่ผ่านมาเป็นน้องพลเดอะเทนเนอร์
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็ได้ประสบการณ์เยอะมากครับเพราะคู่กับพี่โรสลินทิพย์
ค่ะ ค่ะ
ร้องเพลงเพราะมากผมก็ได้ประสบการณ์แบบก็แบบต่อเพลงสัปดาห์ต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์
อืม
แล้วก็ได้ประสบการณ์นำมาใช้พัฒนาวิธีการร้องเพลงของตัวเองนะฮะและก่อนหน้านั้นก็เล่นละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical
อ๋อ
ก็ประสบการณ์ตรงนั้นก็เพียบอะครับต้องแบบ adapt กับบรรยากาศให้มันแบบเข้ากันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาได้มาร้องเพลง
อืม
sixties seventies ก็ได้แหวกแนวการร้องเพลงของตัวเองมันเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งใช่ค่ะ
เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กอายุสิบสองขวบ
อืม
ถามเรื่องความฝันบ้างดีกว่า
นึกว่าจะถามเรื่องความรัก
<laughs> ไม่ถามความรัก <laughs> ความฝันของน้องพลค่ะคือเดินทางมาในสายดนตรีละในความฝันของตัวเองตอนนี้ค่ะจะเป็นนักร้องมืออาชีพที่ดังที่สุดในประเทศไทยเลยหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจครับเรื่องความฝันว่าตอนนี้ยังแบบก็ตอนนี้ช่วงนี้กำลังเรียนหนักก็ต้องทุ่มเทกับการเรียนด้วย
ตอนตอนนี้อยู่เรียนชั้นไหนละคะ
มหนึ่งแล้วครับผม
มหนึ่ง
ครับ
สิบสองขวบกับมหนึ่งนี่เรียนชั้นไหนคะ
อ่า อ่าจบแล้วค่ะ
ชั้นแปด <laughs> ตอนนั้นโรงเรียนมีแปดชั้น
เรียนอยู่สวรรค์ชั้นเจ็ดค่ะ
โอ้โห ก็น่าสนใจมากนะคะสำหรับคอนเสิร์ต เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงค่ะสำหรับคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตชื่อว่าคอนเสิร์ตอะไรนะคะ
เพลินเพลงกับเล็กวงสว่างครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองจัดคอนเสิร์ตเพียงหนึ่งรอบเท่านั้น
เท่านั้น
รอบเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นสถานที่จัดงานคือ
คือหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผม
ในวันที่
สิบมีนาคมครับผม
วันอาทิตย์ที่สิบ
วันอาทิตย์
ค่ะ
มีนาคมนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสอง
ประตู บ่ายสอง
สิบสี่นาฬิกานะคะแต่ว่า
ครับผม
ไปตั้งแต่
โชว์เปิดเที่ยง
เที่ยงก็ดีเพราะว่ากิจกรรมมีมากมายเหลือเกิน
ค่ะ มากมายฮะ
ไม่ว่าจะเป็นประกวดร้องเพลง
ใช่
แต่งกายย้อนยุค
ใช่ฮะ ใช่
ประกวดเต้น
เต้น
แล้วก็รวมถึง
ไปซื้อของเพลง
ไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปพบปะสังสรรค์เพราะว่าเป็น
อ่าได้ ได้ฮะ
Family หลายๆคน
ใช่ใช่
รวมถึงมีแกลเลอรี่ด้วย
ใช่มีทั้งแกลเลอรี่แล้วก็มีโชว์หนังสือใครอยากจะเห็นหนังสือไอ้
ค่ะ
song hit เป็นยังไงที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าของที่ใช้สมัยนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นในงานด้วยถือว่าเป็นงานที่อีกหนึ่งงานที่มีคุณค่ามาก
ค่ะ ค่ะ อืมโอ้ ค่ะ แล้วบัตรราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ
มี สอง พันห้า สองพัน พันห้า หนึ่งพัน บาท แล้วก็หกร้อยบาทครับผม
ตั๋วฟรีไม่มี เพราะว่าเงินเข้าการกุศล
ไม่มี กุศล
ทั้งหมดเลย
ล้วนๆ
ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดเข้าการกุศลล้วนๆสามารถจองบัตรได้ที่ไหนเอ่ย
ล้วนๆ ใช่ครับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เปิดแล้วสามารถไปจองได้เลยนะคะ
เปิดแล้วใช่ ครับ
สิบ มีนาคมนะคะ ก็รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆก็
นะคะจะใช่ค่ะ
เข้าไป สาม มูลนิธิเลยก็จะมีมูลนิธิของมายาโคตามีนะคะ
ใช่ค่ะ
ของท่านพระอาจารย์มิซุโอะคาเวสโกนะคะ เพื่อที่จะให้ทุนการศึกษาเด็กด้อยโอกาส
ใช่ค่ะ
รวมถึงมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย แล้วก็รวมถึงร่วมสมทบทุนโครงการจัดซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ด้วย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ใช่
ครับ
น่าสนใจมากนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอยากจะฝากไว้นิดนึงได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กลัวจะเดินทางลำบาก
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเป็นห่วงเรื่องการเดินทางจริงๆแล้วเนี่ยจะมีที่จอดรถให้ทั้งข้างในและข้างนอกบริเวณแต่ว่าเพื่อความสะดวกที่สุดนะคะอาจจะไปทางเรือก็ได้หรือจะไปทางแท็กซี่ก็ได้ประมาณนี้จะได้ไม่ต้องแน่นกันเพราะว่าพอจอดรถเสร็จปั๊บเดินมาสามก้าวถึงหอประชุมใหญ่เลย
ค่ะ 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 อืม ก็เรียกได้ว่าเดินเดินทางสาธารรถสาธารณะ
ได้ทางทางบกทางน้ำได้ฮะ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้ฮะ
นาทีนั้นได้หมดแต่ว่าก็เผื่อเวลาไปหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็คงหมดเวลาสำหรับรายการ at New Vision แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันชิสานาราภัทรยศนะคะ แล้วก็พี่บุ๋มนะคะ คุณปิยวันวงสว่าง แล้วก็น้องพลนะคะ น้องพลเดอะเทรนเนอร์น้องพลพิพัฒน์ณสงขลารวมถึงทีมงานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกับรายการ at New Vision ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ วันนี้เราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ